ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับในงานมหกรรมยานยนต์นะครับ ในช่วงวันหยุดนะครับสุดสัปดาห์นี้นะครับหรือในวันธรรมดานะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับว่างนะครับผมแนะนำนะครับในช่วงนี้มีงานนะครับแสดงรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีรถที่เรียกว่ารุ่นใหม่นะครับหลายค่ายนะครับนำมาเปิดตัวในงานนี้นะครับโดยเฉพาะค่าย MG นะครับที่ปีนี้นะครับเปิดตัวด้วยกัน 2 รุ่นนะครับก็คือ MG GS Turbo นะครับรุ่นใหม่ข้างหลังผมนี้นะครับและอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือ MG3 นะครับน้องเล็กนะครับตัว Compact Sport ตัวนั้นนะครับที่ว่ากันว่าเป็นสีทูโทนใหม่นะครับออกมาในรุ่น V นั่นเองนะครับ
มาตรฐานยนตรกรรมที่มาพร้อมรถยนต์ MG ทุกคัน ภายใต้แนวคิด Bit Dynamic สมรรถนะที่เหนือกว่า ด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบ ให้คุณทะยานได้เต็มที่ กับประสบการณ์ใหม่ที่เร้าใจ ความเร็วที่มาพร้อมการควบคุมที่สมบูรณ์แบบ กับระบบ European Tuning Suspension ตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ ด้วยการออกแบบของทีม UK Technical Design Center รถยนต์ MG ทุกคัน จึงโดดเด่น มีเอกลักษณ์ ตามเส้นสายแบบฉบับ UK Design ปกป้องอย่างมั่นใจ ด้วยระบบ Active Safety ปลดปล่อยจินตนาการ ให้คุณขับขี่ได้อย่างอิสระ เต็มเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณสปอร์ต ความคลั่งไคล้ที่คนขับ MG เท่านั้นจะเข้าใจ
สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ดิฉันปิยภัทรจิรประเสริฐกรในนามของบริษัท SAIC Motor CP จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยค่ะ
ครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่บูธ MG ในงานมหกรรมยานยนต์ ครั้งที่ 33 Thailand International Motor Expo 2016 ในวันนี้ครับ วันนี้ครับเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะทำการเปิดตัวในงานนี้ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ โดยตัวแรกอยู่ตรงด้านหน้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตรงนี้เลยครับ MG3 รุ่น V นะฮะ ซึ่งเป็นรุ่นย่อยใหม่ และถือเป็นรุ่นท็อปสุดในตัวถังแบบแฮชแบ็กของเราสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราอีกรุ่นหนึ่งในวันนี้ และอยู่ข้างๆผมนี้แล้วครับ New MG GS 1.5 Turbo เราได้ทำการติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่นะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตร ซึ่งให้กำลัง 167 แรงม้า พละกำลังเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรทั่วไป
ผมเชื่อมั่นว่ารถรุ่นนี้จะเป็นยนตกรรมอีกรุ่นหนึ่งของ MG ที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยความคุ้มค่าและครบครัน ราคาที่สมเหตุสมผล บริการหลังการขายที่ดีเยี่ยม ความพึงพอใจและความคุ้มค่าสูงสุดให้กับผู้บริโภคชาวไทย สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ที่ได้ให้การสนับสนุน MG ด้วยดีเสมอมา
สิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับผ่านมาแล้วนะครับ3ปีเต็มของ MG ที่ได้พิสูจน์นะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับผลิตภัณฑ์นะครับบริการหลังการขายนะครับณปัจจุบันนะครับ MG พัฒนาโชว์รูมไปถึง 50 โชว์รูมและล่าสุดนะครับข่าวดีที่ผ่านมาก็คือ MG ลงทุนสร้างโรงงานแห่งใหม่นะครับที่โรงงานเหมราชนะครับนิคมนะครับลงทุนครั้งนี้นะครับไม่ต่ำกว่าพันล้านแน่นอนนะครับเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่าผู้ใช้รถ MG นะครับจะสามารถใช้ได้อย่างสบายใจนะครับทั้งในเรื่องของ warranty service นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมนะครับการดูแลหลังการขายที่เรียกว่า service กันถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับและสิ่งไฮไลท์ที่สำคัญนะครับที่วันนี้นักข่าวทุกคนต้องจับตาก็คือ ราคาของ MG GS Turbo คันข้างหลังนี้นะครับเริ่มกันที่ 800,000 บาทนะครับในตัวท็อปจบที่ 900,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เราต้องไปติดตามกันดูนะครับ
ในเวลา 8.2 วินาที คุณทำอะไรได้ เวลา 8.2 วินาที คืออัตราการเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง MG GS มาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ
อีกหนึ่งสิ่งนะครับเทคโนโลยีที่เรียกว่าเตะตามากนะครับคือด้านหลังผมนี้นะครับเทคโนโลยีใหม่นะครับ InCarNet
โหมด Vehicle Control ให้คุณสามารถควบคุมสั่งการรถยนต์ MG ของคุณจากที่ไหนก็ได้ทุกที่ทุกเวลา
ในไทยนะครับ ที่ต่างประเทศนั้นหลายคนอาจจะได้ยินชื่อนี้มาแล้วนะครับแต่คนไทยและผู้ใช้รถ MG นะครับและผู้ที่กำลังคิดว่าจะซื้อรถ MG คุณต้องรู้จักเทคโนโลยีนี้ครับ InCarNet คืออะไรครับผม
อินเทอร์เน็ตคือจะมากกว่าการที่เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ตัวนี้ในอินเทอร์เน็ตจะเป็น real time ในการติดต่อในส่วนของความปลอดภัยของรถทั้งหมดเลยค่ะ
คือการเชื่อมต่อกันระหว่างรถและมือถือ
ใช่ค่ะ
ที่
ที่สามารถ
เจ้าของรถพกไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มา
โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ามา
ครับผมตัวนี้ก็สามารถโหลดได้เฉพาะเจ้าของรถ
ค่ะ
MG หรือเปล่าครับหรือว่าไง
ใช่ค่ะ
แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับทำอะไรได้บ้างครับ
แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีเลขตัวถังเข้ามาลิงก์ด้วยนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะก็คือจะมีหลายฟังก์ชันมากเลยนะคะจะมี6ฟังก์ชันในการป้องกันระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นการล็อกรถนะคะเปิดรถค่ะแล้วก็จับสัญญาณรถเตือนรถหายหรือรถผิดความผิดปกติได้ค่ะ
ครับผม ครับผม ก็คือว่าเหมือนกับเรามี GPS ในรถมาให้เลย
ใช่
ระบบ InCarNet สามารถใช้งานผ่านทางสมาร์ทโฟนได้ทั้ง iOS Android และยังใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วย ในยุค Internet of Things ความอัจฉริยะทั้งหมดนี้นะครับ เป็นมิติใหม่ของมาตรฐานในโลกของยานยนต์ และ InCarNet เทคโนโลยีของ MG เป็นคำตอบให้กับชีวิตคุณครับ
นะครับอย่างที่ ท่านนี้ได้อธิบายให้เราฟังนะครับ มีฟังก์ชันที่น่าสนใจทีเดียว เรียกว่าคุณสามารถควบคุมรถด้วยมือถือของคุณนะครับ ต่อไปนี้นะครับ สะดวกสบายครับ สำหรับรถ MG นะครับ ลูกค้าทุกคนขอเชิญมารับชม แล้วก็รับฟังข้อมูลดีๆ ตรงนี้ที่ MG ครับผม
ครับตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมานะครับ แบรนด์ MG เราก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ได้รับการตอบรับ จากผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ รถยนต์เรามีจำหน่ายแล้วทั้งหมดก็ 4 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MG 3 MG 5 MG 6 แล้วก็ MG GS นะครับ ซึ่งเป็นตัวล่าสุดของเรา ในงานมหกรรมยานยนต์ ปีนี้นะครับ เรามีรถยนต์รุ่นใหม่แนะนำถึง 2 รุ่น รุ่นแรกคือตัว MG 3 ในรุ่น V นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการปรับปรุงปรับโฉมให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ มีแนะนำสี two-tone ใหม่ คือเป็นสีแดงหลังคาดำ นะครับ แล้วก็ติดตั้งชุดเรียกว่าชุดสเกิร์ตแบบ two-tone มีสปอยเลอร์หลังนะให้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แต่ราคาเนี่ย เพียงแค่ 579,000 บาท ซึ่งแพงกว่ารถรุ่นเดิม ซึ่งเป็นรุ่น X เนี่ยอยู่แค่ 20,000 บาทเท่านั้นเอง สำหรับรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของเราก็คือตัว New MG GS 1.5 Turbo หลังจากที่เราเปิดตัว New MG GS 2.0 Turbo ไปเมื่อเดือนมีนาคมนะครับ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราเชื่อว่าตลาดรถยนต์ SUV เนี่ยนะครับยังคง มีกระแสการตอบรับที่ดี โดยเฉพาะในกลุ่ม รถขนาดเล็กลงมาประเภทกลุ่ม crossover หรือพวก B-SUV นะครับในราคาระดับล้านหนึ่ง ทำให้เป็นที่มาของเราที่จะศึกษาว่าเราจะสามารถแนะนำเครื่องที่เล็กลงมาเข้าสู่ตลาดนี้ได้อย่างไรนะครับ MG GS 1.5 Turbo ก็เป็นคำตอบ เพราะนอกเหนือจากสมรรถนะที่ไม่ได้ทำให้ รถเนี่ยนะครับด้อยลงไป ยังสามารถให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดี อุปกรณ์อำนวยความสะดวก ระบบความปลอดภัยครบถ้วน และราคาเนี่ยต่ำกว่าล้าน ซึ่งเราแนะนำรถยนต์รุ่นนี้2รุ่นด้วยกัน นะคือรุ่น D ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้น เรียกว่า ท่านสามารถซื้อ SUV ในราคาถูก แล้วก็มีอุปกรณ์ความ ปลอดภัย อุปกรณ์การใช้งานเนี่ยที่ครบถ้วนพอสมควร ในราคาเพียง 890,000 บาทเท่านั้นเอง และอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น X ที่เป็นรุ่นท็อป มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบถ้วนอย่างรถ SUV แบบหรูเลยนะครับในราคา 990,000 บาทนะครับก็เชื่อว่ารถ MG GS 1.5 Turbo น่าจะตอบสนองความต้องการของคนที่ต้องการรถ SUV ในราคาที่คุ้มค่า เพราะเรามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบครัน อย่างที่ไม่มีใครเสนอ ครับสำหรับโปรโมชั่นในงานนะครับ เรายังมีอยู่เช่นเดิมนะครับ ขอให้เชิญลูกค้านะครับมาเยี่ยมชมนะครับ เรามีเรียกว่าแผนการส่งเสริมการขายที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับทุกท่านที่ซื้อรถยนต์ MG นะครับจะได้รับการบริการ ที่ว่าเหนือกว่าใครก็คือบริการ Passion Service ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจเช็คระยะ แล้วก็ดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถึงที่บ้าน นะครับหรือ Mobile Service มีระบบการรับประกันยาวนานถึง 4 ปีหรือ 120,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินแล้วก็ call center 24 ชั่วโมง แล้วก็มีบริการรถสำรอง ระหว่างซ่อมอีกด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบก็คือเรื่องของเร็วๆนี้นะครับ เราได้ เตรียมแผนกำลัง ก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ที่นิคมอุตสาหกรรมเหมราช ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่นะครับ คาดว่าเราจะสามารถ ดำเนินการได้ภายในปี 2017 ซึ่งโรงงานแห่งนี้จะให้กำลังการผลิตมากกว่า 100,000 คัน ผมเชื่อว่าเราจะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าเมืองไทยได้เป็นอย่างดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่เราได้ยินกันไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าในงานนี้ในงานมหกรรมยานยนต์ในปีนี้ MG นำสิ่งที่น่าสนใจนะครับมานำเสนอสู่ผู้บริโภคมากมายนะครับหลากหลายรุ่น โดยเฉพาะราคานะครับและล่าสุดเบื้องหลังการขายนะครับกว่า 50 โชว์รูมมีให้ท่านเลือกเข้าไปชื่นชมนะครับรถคันโปรดของท่านคันใหม่ ถ้าเลือกเป็น MG วันนี้มั่นใจได้แล้วนะครับ เพราะว่า MG ลงทุนนะครับในการตั้งโรงงานในประเทศไทยนะครับ แบรนด์นี้ไม่หนีหายไปไหนนะครับ และจะลงทุนต่อไปนะครับในไทย
สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา MG Girl ค่ะ
MG Girl ค่ะ มาเจอกับพวกเราได้นะคะที่งาน Motor Expo 2016
ใช่แล้วค่ะ พบกับพวกเราแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษมากมายกับรถยนต์ MG ได้นะคะ ที่ Motor Expo 2016 นี้ค่ะ
บ๊ายบาย